ดูนะคะ พ่อยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะไปออกันอยู่ตรงนั้นเลยอะค่ะ น่ะ สะดีดสะดิ้งน่ะ อันนะ ดู อันน่ะ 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 เหมือนดีใจนะ พ่อให้อาหาร ดู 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 ความอ้อร้อของนางนางดูตา อืม มันไส้ พอพ่อมายืนก็จะไปออได้เวลา ดู น่ะ โชว์ โชว์ อุ๊ย อยากโชว์ อยากโชว์ ดู อยากโชว์นะคะ อยากโชว์พ่อ อือฮึ อือฮึ